รายการพาท้องเที่ยววันนี้ เราจะพาคุณออกเดินทางสู่โลกของรสชาติที่ผูกพันกับคนไทยตั้งแต่ลืมตาดูโลก นั่นก็คือ ข้าวกระเพรา เมนูที่ใครหลายคนเรียกว่าเมนูสิ้นคิด แต่ครั้งนี้มันจะพลิกโฉมไปตลอดกาลเตรียมพบกับร้าน PhatKAPHRAOWorldChamp ร้านกะเพราที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านอาหารธรรมดา แต่ก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลกโดยรสชาติที่ตรึงใจคนไทย และชาวต่างชาติมานักต่อนัก
ที่ถ้าไปแข่งดาวอังคารนะได้แชมป์จักรวาลไปแล้วนะ
ภารกิจที่สำคัญของพวกเราวันนี้จะเนรมิตเสียงเพลงสุดพิเศษให้กับร้านกะเพราแชมป์โลกเป็นครั้งแรก
ว่ารสเด็ดเผ็ดสถานมันทรมานเหมือนเธอทิ้งไป รสเจ็บปวดไม่ไหวมือกุมหัวใจเหมือนโดนทิ่มแทง
มาร่วมกันสัมผัสเส้นทางแห่งรสชาติและบทเพลงไปพร้อมกับพวกเราในรายการพาท้องเที่ยว
สดชื่นพริกขี้หนูเผ็ดน่าดูพริกกะเหรี่ยงหอมเผ็ดเรียงพริกชี้